นี่คือสินค้าส่งออกที่ถูกพูดถึงว่ามีคุณภาพรับประกันและตรงสเปค มันก็อาจจะคล้ายๆกับการ์ดนักฟุตบอลในกล่องนี้แหละครับ นี่คือกล่อง Topps Chrome Bundesliga สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ เป็นการ์ดนักเตะจาก Bundesliga ที่ทุกคนนั้นต้องมีครับ ในกล่องใหญ่ทั้งหมดนี้นะครับ มี ยี่สิบ แพ็ค แต่ละแพ็คจะมีอยู่ สี่ การ์ดครับ และใน หนึ่ง กล่องนั้นจะได้รับใบ run การันตีนะฮะ อย่างน้อย สี่ ใบครับ และที่สำคัญครับ การันตีมากน้อยก็คือใบลายเซ็น หนึ่ง ใบต่อกล่องครับ ซึ่งทุกคนสามารถลุ้นได้เลยนะครับ จากรายนามรายชื่อที่ไม่ธรรมดา ถ้าเอาแบบซูเปอร์สตาร์ในระดับปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะได้ลุ้นการ์ดของจามาลมูเซล่า หรือแม้กระทั่งไล่ไปถึงในระดับตำนานขึ้นหิ้งอย่างฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ นอกจากนี้นะครับยังมีโอกาสเจอการ์ดที่เป็นลายเซ็นคู่ สอง คน สาม คนมีหมดเลยครับ อย่างเช่นถ้าหากเป็นคู่แบบคู่หัวหอกระดับท็อปนะครับ อย่างแฮร์รี่เคนและเออร์ลิงบราฮาแลนด์ก็สามารถลุ้นได้นะครับ ที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ ในกล่องนี้ครับยังมีโอกาสลุ้นลายเซ็นบรรดานักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลทั้งหมดครับที่ย้ายมาจากบุนเดสลีกา ฟริมปง เวียส เอกิติเก้ ได้ลุ้นแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครก็ตามแต่ที่สนใจครับในเรื่องของการ์ดกีฬาการ์ดฟุตบอล หรือถ้าใครอยากจะเริ่มต้นนะครับ แวะเวียนไปได้และก็อาจจะเริ่มที่กล่องนี้เลยก็ได้นะครับ Topps Chrome Bundesliga สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับ สามารถซื้อหาได้แล้วนะครับที่ร้าน The Caster ครับ นี่คือตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ Topps ในประเทศไทยนะครับ ในราคากล่องละ สามพันหกร้อย บาท หรือถ้าใครอยากจะเริ่มต้นลุ้นแบบเป็นซองก่อนเป็นแพ็คก่อน แล้วก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับ ในราคาซองละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้เลยที่เพจของ The Caster นะครับ หรือว่าไปที่หน้าร้านเลยก็ได้ครับ ร้าน The Caster นะครับอยู่ที่ Mega Plaza ครับสะพานเหล็กชั้น ห้า ห้อง เอ ขีดห้าหนึ่งหก นะครับ คิดถึงการ์ดกีฬา คิดถึง The Caster ครับผม